เดี๋ยว
เปลี่ยนบรรยากาศแล้วค่ะ
นี่เราออก
เราไหลออกที่ไหนมาคะเนี่ย
มาขึ้นที่ไหนที่ป่าแล้วมีน้องช้างด้วยอ่ะ
ช้างนี่เห็นไหม
โอ้ย หูเต็มเลยอ่ะ
ที่เราต้องให้ดูช้างเพราะ
ทำไมอ่ะ
หมอโบ
หมอโบ
หมอรักษาช้างของเราวันนี้มีภารกิจให้ได้ติดตามกันอีกแล้ว
ค่ะ
วันก่อน 2-3 วันก่อนเราเล่าไปแล้ววันที่ผมลงไปหาหมอโบที่ภูเก็ตเนี่ยไปดูภารกิจของหมอโบในการรักษาช้างต่างๆเนี่ยก็ได้ดูกันแล้วว่าแต่ละเคสมันยากขนาดไหนวันนี้จะให้ดูอีกหนึ่งเคสแต่เคสนี้มาแบบ
ค่ะ
double เพราะว่าในวันเดียวหมอโบต้องไปรักษาช้างถึง2ที่2ช้างเลยนะครับ
วันนี้มีภารกิจไปรักษาช้างถึง2เคสด้วยกันค่ะ เคสแรกเนี่ยเป็นคุณยายช้าง มีเลือดออกจากอวัยวะเพศ ที่จริงคุณยายเป็นรอบที่2แล้วนะคะ รอบนี้เลือดออกเยอะมากๆ หมอก็เลยได้มาฉีดยาลดอักเสบให้กับคุณยายค่ะ โชคดีที่ว่าตอนนี้คุณยายยังกินอาหารแล้วก็นอนได้ปกติ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆค่ะ ส่วนเคสที่2นั้นนะคะ น้องช้างท้องเสียค่ะ ก็เลยต้องเฝ้าให้ยาให้น้ำเกลือกันจนค่ำแบบนี้เลย สรุปเคสนี้กว่าจะเสร็จก็คือดึกเลยค่ะ และมีแนวโน้มว่าจะดึกแบบนี้อีกหลายวันเพราะต้องให้ยาน้ำเกลือต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
โอ้
นั่งเฝ้าช้างแบบนี้
ภารกิจไปรักษาช้างถึง 2เคส
อันนี้เคสแรกนะ
ค่ะ
ด้วยกันค่ะเคสแรกเนี่ยเป็นคุณยายช้างมีเลือดออกจากอวัยวะเพศที่จริงคุณยายเป็นรอบที่ 2แล้วนะคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยหมอโบต้องไปปฏิบัติการภารกิจแบบจัมโบ้กับช้างสองเชือกนะเคสแรกเป็นคุณยายช้าง ต้องฉีดยาให้กับคุณยายช้างเพราะ
รอบนี้เลือดออกเยอะมากๆ หมอก็เลยได้มาฉีดยาลดอักเสบให้กับคุณยายค่ะโชค
ยายช้าง มันแบบว่ามีอาการไม่ปกติ
อืม
ดีที่ว่าตอนนี้คุณยายยังกินอาหารแล้วก็นอนได้
ไงเหมือนมีภาวะแทรกซ้อนด้วยนะ
โอ้เห
ปกติไม่มี
แต่ก็รักษา
รอ
ภาวะแทรกซ้อนวันนี้มีภารกิจไปรักษา
จนหายแล้ว เวลาฉีดยาไปแบบนี้ต้องอย่าง
ค่ะ
ช้างถึง 2เคสด้วย
นี้จริงๆนะ
ปัก
กันค่ะเคสแรกเนี่ยเป็น
ฉีดปักเข้าไปอย่างเนี้ยแล้วก็กดตัว
อืม
คุณยายช้าง
ยาเข้าไปแล้วมือ
อืม
มีเลือดออกจากอวัยวะเพศที่จริงคุณ
เนี่ยนะต้อง ทุบๆแต่ทุบเบาๆนะ
อา
ยายเป็นรอบ
เพื่อให้ยาที่เขาฉีดเข้าไปเนี่ยมัน
กระจายเหรอคะ
รอบนี้เลือดออกเยอะมากๆ
แทรกซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อของช้างเขา
หมอก็เลยได้มาฉีดยาลดอักเสบให้กับคุณ
อ๋อเพราะว่าผิวเขาหนา
ถูกต้องครับน้องใบตอง
ยายค่ะโชคดีที่ว่าตอนนี้คุณยายยังกินอาหารแล้วก็นอนได้ปกติ
ไม่ง่ายแต่ละเคสของ หมอโบเนี่ยนะ
อืม
ภาวะแทรกซ้อนใดๆวันนี้มีภารกิจไปรับเคสที่2นั้นนะคะ
เคสที่สอง น้องช้าง ท้องเสีย
น้อง
อืม
หมอโบต้องเฝ้าให้ยาให้น้ำเกลือแบบยาวๆจนค่ำอ่ะ
ช้างท้องเสียค่ะ ก็เลยต้องเฝ้าให้ยาให้น้ำเกลือกันจนค่ำแบบนี้เลยสรุปเคสนี้กว่าจะเสร็จก็คือดึกเลยค่ะและมีแนวโน้มว่าจะดึกแบบนี้อีกหลายวันเพราะต้องให้ยาน้ำเกลือต่อเนื่องนั่นเองค่ะทำ
นั่งกินข้าวไปด้วยเฝ้าช้างไปด้วยแบบเนี้ย แล้วเนี่ยคือความแบบรักความผูกพันของหมอโบจริงๆเพราะอย่างที่ผมบอกผมย้ำ เคสแต่ละเคสของหมอโบที่ไปรักษาช้างแต่ละเชือกเขาไปรักษาให้ฟรีนะครับเรียกได้ว่าไม่คิดกระตังแม้แต่บาทเดียวเลยครับ
ค่ะ โอ้ ยอดเลยอะ
เรียกได้ว่างานนี้นะที่ให้ดูกันเนี่ยหมอโบ
ค่ะ
ภารกิจของเธอคือเช้ายันค่ำจริงๆถ้าไม่รักช้างจริงๆทำไม่ได้แน่นอนเนี่ยหมอโบเราได้มาจากใน
อืม ค่ะ
TikTok ของเธอแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม โอ้โฮแล้ว TikTok หมอโบตอนนี้นะยอดติดตาม5ล้านกว่าแล้วนะคุณผู้ชมดิฉันเข้าไปดูเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครดูมาจนถึงวันนี้ถามก็ตอบดีคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแจกเสื้อหมอโบถึง2ตัว2รางวัลด้วยกันนะคะคำถามมีอยู่ว่า
5 ล้าน ว่า
จุดเริ่มต้นของหมอโบที่ทำให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถึงทุกวันนี้คืออะไร กอไก่รักษาช้างขอไข่คุณแม่ป่วยคอควายขายของออนไลน์และงองูตามเทรนด์
อืม อืม
ถ้ายังไม่รู้คำตอบวันนี้มีคำตอบดูกันครบ3
เออ
EP คุณตอบได้แน่นอน
อ่า
ถูกต้องครับและวันนี้ก็เดินทางมาถึง EP
ค่ะ
ที่ 3 แล้ว
ตอนที่ 3แล้วเพราะฉะนั้นเตรียมไปติดตามกันเลยเพราะว่า EP นี้แหละจะมีคำตอบของคำถามที่เราถามกันไปเมื่อสักครู่งั้นไปติดตามกันเลยนะครับกับตลอดทั่วไทยไปกับหมอโบ
หมอโบ
นั่งตรงนี้ที่อยากจะคุยจริงๆจังๆเลยนะกับจุดเริ่มต้นของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำให้เราเนี่ยมีคนตามมากขึ้น
คนที่รู้จักโบก็จะรู้จักในนามของการเป็นหมอรักษาช้างใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะจุดเริ่มต้น
ครับ อืมอืม
ของการทำโซเชียลแล้วมีคนรู้จักอ่ะก็คือเรื่องของคุณแม่
อืม เรื่องของคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ปีนี้น่าจะเข้าปีที่6ที่7แล้ว ตอนนั้นนะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก3ปีที่แล้ว
ครับ
ก็คือคุณแม่เนี่ยลาออกจากราชการเพราะว่าเป็นป่วยเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่กับโบที่กระบี่
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะโบเป็นคนดูแลคุณแม่เองคนเดียวก็คือทั้งทำงานด้วยแล้วก็ทั้งดูแลคุณแม่ด้วยหลักๆเลยอ่ะเหมือนวันนั้นเราป่วยเราก็บอกแม่แบบประมาณอ้อนแม่ว่าเนี่ยแบบรู้สึกปวดหัวป่วยแต่แม่ก็เดินหายเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอาถุงเท้าอ่ะ
อืม เออมาเช็ดตัวเรา
เช็ดตัวให้เรา ซึ่งเราก็รู้แหละที่จริงแล้วอะตอนนั้นอะคือแม่อาการค่อนข้างจะไปแบบประมาณว่าไม่สามารถที่จะระบุได้แล้ววาถุงเท้ามันเช็ดตัวไม่ได้คือความเป็นแม่อะค่ะคือถึงแม้เขาจะจำเราไม่ได้ด้วยซ้ำบางทีอะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้ป่วยคือเขาต้องดูแลเขาอยากดูแล
อืม่ อืม ก็ต้องมาดูแล
ก็เลยตอนนั้นอะเป็น moment ที่เราอะถ่ายคลิปลงเป็นคล้ายๆกับเป็นถุงเท้าวิเศษของแม่อะไรประมาณนี้เป็นชื่อคลิปแล้วคนก็เลยรู้จัก โบก็จะตอนนั้นคือเหนื่อยมากเพราะว่าจะต้องรักษาช้างก็คือโบเริ่มที่จะเป็นซึมเศร้า
อืม ใช่
โดนแม่ด่าทุกวันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแม่อาจจะเป็นคนอื่นหรือว่าเราต้องดูแลคนป่วยตื่นเช้ามาแทนที่จะไปทำงานแบบชิลๆตื่นสายต้องมาเก็บอึเก็บฉี่ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวคือตอนที่รู้สึกว่าตัวเองอะนอนร้องไห้นอนไม่หลับ
เออ เออ อื
อะไรประมาณนี้ใช่มันส่งผลกระทบไปหมดเลย
ม นั่นแหละผมถึงอยากรู้ว่าเราต้องจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นเรายังไง
พ่อ <laughs> ใช่ค่ะพ่อก็เลยแบบว่าสลับกันไหมสรุปพ่อก็ป่วยไปด้วยเหมือนกับเป็นซึมเศร้าไปด้วยอะ
คุณพ่อเหรอ อืม อ๋อพูดกันตอนเนี้ยมันเหมือนขำๆอ่ะ
ตอนนี้โบทำใจได้แล้วเมื่อก่อนพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยแบบเซนซิทีฟมากแต่ตอนนี้โอเคแล้วเรารู้สึกว่าโอเคแม่
ใช่ไหม เออ เป็นกำลังใจให้กับหมอโบนะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็เห็นวางแผนสำหรับที่จะพาคุณแม่มารักษาตัวแล้วก็อยู่กับเราที่บ้านหลังนี้
ใช่นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ลาออก
อืม
เลยเพราะว่าหนึ่งก็คืออยากพาคุณแม่กลับมาอยู่บ้าน
อืม
เราอยากเห็นแม่แบบเดินอยู่ในบ้านเราซึ่งเรารู้สึกว่าเราซื้อบ้านมาเราก็อยากให้คนที่รักอยู่ในบ้านอะไร
อืม และเราก็เตรียมเอาไว้แล้วสำหรับห้องสำหรับคุณแม่ถูกไหม แต่ถือว่าใกล้แล้วฝันใกล้เป็นจริงเอาบอกแบบนี้แล้วกันนะหมอโบเนาะ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ว่าฝันของเราใกล้เป็นจริงแล้วคุณแม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ของ หมอโบเองก็คือเสื้อที่เป็นรูปช้างแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งใครที่มาซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็หวังที่จะมาร่วมด้วยทำบุญกับหมอโบนั่นแหละ
ค่ะ
เห็นบางคนบอกมาซื้อเสื้อแต่ก็ไม่ได้หวังจะได้เสื้อนะบอกเอาเสื้อเหล่านี้ไปให้ควานช้างเลยเหรอ
ซื้อเสื้อแล้วก็อยากให้ควานช้างที่หมอไปรักษาอย่างเงี้ยเป็นการขอบคุ้ณเขาว่าเขาอะพาช้างมารักษาไม่ปล่อยให้ช้างป่วยอะไรประมาณนั้น
โอ ลายนี้ก็น่ารักสวยเหมือนกัน
อันนี้ลายนี้มีลายเซ็น
อ๋อมีลายเซ็นเหรออ๋อนี่มีลายเซ็นหมอโบและเป็นรูปงวงช้างแบบนี้สีขาวใครชอบสีขาว
ใช่ค่ะ นี่ใช่อันนี้เป็นรูปงวงช้าง มีสีขาวกับสีกรมค่ะสองสีมันจะมีข้างหลังที่แบบเขียนไว้เป็นหมอตัวเล็ก
นี่ สวย ช่องทางการติดต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะหมอตัวเล็กกับคนไข้ตัวใหญ่มี Facebook แล้วก็ TikTok
นี่ โอ้ไม่ได้มีแค่ขายเสื้อนะปัจจุบันเห็นบอกว่ารีวิวขายอาหารแมวนี่เราบรรดาน้องแมวมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ใช่ค่ะโอ้ยได้ทำงานสักทีกินฟรีมานาน
ครับ กินฟรีมานาน
<laughs> เป็นแมวจรทุกตัวเลยค่ะไม่เคยซื้อแมวมาเลี้ยง
แมวจรเลย ที่เขาเรียกว่าแมวให้โชคแมวมาหาหมามาสู่ ตอนนี้โอ้โหอาหารแมวเข้าเพียบเลยด้วยความที่ว่าเราเองก็มียอด follow ใน
ค่ะ
TikTok เยอะคนตามใน Facebook ก็แยะ เราก็เลยมาเหมือนรับเป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมวเหรอ
คือเขาติดต่อมาค่ะเขาบอกว่าเห็นน้องแมวแวบๆในโซเชียลที่เราเคยลงไปบางคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเดินผ่านกล้องบ้างหรืออะไรบ้างเขาก็เลยแบบสนใจว่าแบบอยากสนับสนุนค่าอาหารแล้วก็มีค่ารีวิวให้อะไรประมาณนี้
ครับ อืม อืม เออ เออ นั่นก็คือเงินที่เอาไว้ใช้สำหรับไปรักษาช้างอีกที
ส่วนหนึ่งค่ะเอาจริงๆก็คือปกติแล้วเนี่ยที่บอกว่าหมอไม่มีเงินเดือนเนี่ยหมอจะมีเงินเดือนจากค่ารีวิวสินค้าไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวดูแลคุณแม่
นี่ อืม อืม
ค่ะ
งั้นช่วยสอนผมหน่อยว่าเราจะรีวิวเนี่ยนะจะทำยังไงให้แบบว่าโด่งดังแบบหมอโบลองหน่อยได้ไหมขอแบบเป็นตัวอย่างเป็นวิทยาทานแล้วกัน
ได้ค่ะได้ มา
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว นี
ตัว่เนี้ย
เริ่มมากันแล้ว
ซึ่งบอกเลยว่าการรีวิวอาหารแมวเป็นอะไรที่ยากมากเพราะ control แมวยาก เราจะรีวิวอาหารเม็ดแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีพ็อปเสริมเพราะว่าเป็นการหลอกล่อเขา
เอาพับเสริมเหรอ อ๋อ เอาอาหารแมวเลียนี่แหละมาหลอกล่อให้มัน
ใช่เพราะว่าใช่ค่ะเพราะอาหารเม็ดเนี่ยเราก็ใส่ให้เขาตลอดอยู่แล้วเขาก็อาจจะแบบอิ่มแล้วแต่ว่าถ้าเป็นอาหารแมวเลียปุ๊บเขาจะชอบเขาจะมีความแบบเอ้ยสายตามาแล้วแบบอยากกินเอ้ยอยากกินใช่ไหมเราก็จะแบบเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ คุณผู้ชมดูเริ่มมากันแล้ว มากันแล้วแล้วก็นี่
มาแล้ว โอ้โหอยากกิน
<laughs> ไทยอินสินค้ามาทันทีเลย
ว้าว มาเร็ว เรียวนี่มา หลุดกล้องแล้วหลุดกล้องแล้วมาเราก็จะพยายามถ่าย moment น่ารักน่ารักของเขาอะไรประมาณนี้แบบอาจจะแบบตั้งกล้องแล้วก็แบบเหมือนกับถ่าย moment แบบอย่างนี้แล้วก็แบบเห็นเขาอย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้
ผมจะบอกให้นะว่า
เองเดี๋ยวต้องใช้
ไม่ใช่เฉพาะอาหารแมวนะคุณหมอโบเนี่ยเขารับรีวิวหลายอย่างนะเรื่องความสวยความงาม
มีครีม ความงามได้
ครีมต่างๆเข้าได้นะจ๊ะ
ค่ะ <laughs>
มาภูเก็ตครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวได้เสื้อหมอโบกลับบ้านขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่มีโบติดไปด้วย
เห็นไหม มีโอกาสนะผมว่านะแฟนๆก็มาให้กำลังใจกันได้เสื้อเนี่ยอย่างน้อยซื้อไปคุณได้ทำบุญด้วยนะเอาตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
เริ่มต้นที่300 บาทค่ะ
300 บาทนะช่องทางติดต่อหลักๆทุกวันนี้
พิมพ์ว่าหมอโบได้ค่ะทุกช่องทางเลยหมอโบก็จะขึ้น TikTok ค่ะพิมพ์ว่าหมอโบก็ได้หรือหมอเตี้ยก็ได้หมอรักษาช้างก็ได้
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอโบมากนะคร
ขอบคุณมากเช่นักันค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ ขอบคุณหมอโบนะน่ารักจริงๆเลยเชียร์ที่วันนี้ให้โอกาสรายการตลอดข่าว
ขอบคุณมาก ค่ะ
ติดตามชีวิตหมอโบไปตั้งแต่ยันเช้าอ่ะเริ่มตั้งแต่งานแรกยันงานสุดท้ายแล้วก็กลับมาที่บ้านพูดคุยกัน
เปิดบ้านกันเลย
สนุกสนานเปิดบ้านบอกเลยหมอโบบอกว่าเป็นรายการแรกคนแรกที่ได้เข้ามาดูบ้านหมอโบแบบละเอียดยิบขนาดนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอโบมากครับสวัสดีครับ
คนแรก ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานบ๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
โอ้น่ารัก
เย้
น่ารักขนาดนี้ผมว่าเชิญเขามาเลยดีกว่า
เชิญมาทางไหนอะ
เฮ้ย
ก็นี่ไงเขามาแล้วก็นั่งรถเมล์มาจากภูเก็ต
ไม่ใช่รถเมล์อะไรผ่าน
คุณคะรู้จักเทคโนโลยีไหมคะ
เขาขี่ช้างมาค่ะ
โอ้ยนี่ก็พอกันเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์
วิดีโอคอลนี่
เอาให้มันรู้กันเลยเห็นหน้ากันเลยดีกว่า
อ่ะหมอโบหมอโบมาเลยสวัสดีครับหมอโบครับ
สวัสดีหมอโบค่
หมอโบ
สวัสดีนะคะ
ะ มาแล้ว
นี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหมอโบ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
พอดีเสียงขาดขาดนิดนึงสวัสดีค่ะ
โอเค
โอเค
อยู่ไกลอยู่ไกล
อยู่ไกลก็แบบนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวรอคือจริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอคอลเนี่ยมันสามารถโทรหากันได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวรอเทคนิคนิดนึงนะคุณผู้ชมเนาะจริงๆก็
ได้ คือ
คือจะบอกว่า
คือ ต้องเล่าให้ฟังนะ
วันนี้ ที่ให้หมอโบมาคุยกันสดๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เรานำเสนอ3 EP ครบ
ค่ะ ใช่
ใช่
แล้วเราจะเฉลยด้วยว่าคำตอบนั้นคืออะไร
ถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวจะถามคุณชนะด้วยว่าความประทับใจของคุณชนะที่ไปหาหมอโบที่นั่นเป็นไงและเดี๋ยวจะถามหมอโบด้วยว่าความรู้สึกที่ว่าเราไปถ่ายทำตอนนั้นเป็นยังไง
เอาจริงๆมันมีมากมายหลายความประทับใจแต่ไปคุยกับหมอโบกันก่อนดีกว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้วหมอโบขอทักทายกันอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับหมอโบครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆและก็ท่านผู้ชม
ไม่เจอกันนานเลยสบายดีนะสบายดีนะ
สบายดีค่ะ <laughs> สบายดีค่ะ
คิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหมเดี๋ยวผมลงไปหาเอาไหม
อ๋อได้เลยยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงเขายอมรับให้ผมไปหา
อย่าวิ่งหนีช้างเหมือนรอบที่แล้วนะคะ
หมอโบ <laughs> ขออนุญาตนิดนึงนะคะหมอโบความประทับใจตอนนั้นน่ะที่คุณชนะเดินทางไปหาหมอโบเนี่ยเป็นยังไงรำคาญมากขนาดไหนหมอโบบอกได้เลยนะคะ
มีลม
ไม่ได้รำคาญเลยค่ะเป็นผู้ช่วย เอ้ยพี่เขาทำงานเยี่ยมเลยนะคะ
ไปเป็นผู้ช่วย เห็นไหมหมอโบก็ชมผมนะเนี่ย
เหรอ
หรอ เขาทำงานกับสัตว์เก่งนะคะ
จาก วันนั้นจาก อะไรนะจากเต็ม10ให้ตั้ง 9.5
โอ้
เฮ้ยเป็นไง ไม่ธรรมดา
ถือว่าเป็นผู้ช่วยที่ถือว่าทำงานได้ดี
เออ
นะคะก็ถือว่าเขาทำได้ดีทำงานได้ดี
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ
นะคะทีนี้ถามคุณหมอโบนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
วันที่ไปอ่ะนะคะคุณชนะเขาก็ได้ไปช่วยงานอะไรหลายๆอย่างถูกไหม
อืม ค่ะ
อืม
คะแล้วมันมีซีนนึงอ่ะ
อืม
อืม
มันมีช็อตนึงที่เราดูมาเนี่ยนะโหประทับใจมากเลยแต่ก็แอบทราบว่ามันก็มีบางช็อตใช่ไหมน้องใบตอง
ค่ะ
ใช่บางซีนที่ไม่ได้ออกอากาศอะคุณหมอและตอนนั้นอะที่เหมือนได้ยินเสียงช้างร้องแปลกๆอะมัน
ค่ะ
เออ
เป็นยังไงคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อย
เสียงช้างร้องแปลกๆก็คือตอนที่เข้าไปตรวจน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือโบอ่ะได้ยิน่เสียงนี้จากน้องช้างอ่ะบ่อยมากมันคือ
ใช
นี่
เสียงที่แบบเวลาเราเข้าไปตรวจอ่ะแล้วเขารู้สึก ไม่ปลอดภัยเพราะว่ากลัวหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็อยู่ใกล้ควานเขาเขาจะส่งเสียงแบบเนี้ยเหมือนกับว่าพ่อช่วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากโดนฉีดยาอะไรประมาณเนี้ยค่ะเสียงแบบอ้อนๆพ่อควานเขาอะไรประมาณนี้
อ๋อ เสียงกลัว เอางี้ หมอโบ
ค่ะ
เราอะเคยได้ยินกันผมกับหมอโบได้ยินกันมาเต็มๆสองสาวอาจจะยังไม่ได้เคยได้ยิน
ค่ะใช่ใช่
คุณผู้ชมก็ไม่เคย
รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยงั้นเราลองฟังเสียงนั้นอีกสักทีไปพร้อมๆกันนะหมอโบนะ
ค่ะ
ทีมงานเปิดเสียงนั้นมาเลยฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ จากเข้าได้ไม่ได้เนี่ยต้องมีควานแล้วหนึ่งสองก็คือเวลาที่เขาสมมติว่าเขาร้องแบบเนี้ยเออเอออย่างเงี้ยแสดงว่าแบบบางคนเขาจะบอกว่าเขาอ้อนเขาอะไรอย่างงี้
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวหมอโบบอกว่ามันร้องยังไงนะ
เออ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 อย่างเงี้ย
<laughs> ลองดู
เข้าไปใกล้ๆเขาจะได้ยิน ได้ยินไหมได้ยินไหม
เออ เออเฮ้ย มันเหมือนเป็นเสียงแบบเสียงสั่นแบบ
หนีนะหนีหนีหนี
เป็นเสียงแบบเป็นเสียงเหมือนครางในลำคอเนี่ย
อ๋อเหมือนเขากลัวใช่ไหมคะเหมือนเขากังวล
อย่างนี้คือเขากลัวใช่ไหมหมอโบ
อ๋อเหมือนมีลูกคอเออ
คือเหมือนกับว่าในลำคอร้องเบาๆ
เออ
อืม
โอ้เขาก็กลัวเหมือนกันเนาะถึงตัวใหญ่บางทีเจอเข็มเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เออตัวเล็กตัวใหญ่ก็กลัวเข็มเหมือนกันนะ
นั่นสิ
หมอโบไอ้แบบเนี้ยเสียงอย่างเงี้ยเจอบ่อยไหมเวลาไปรักษาช้างอะครับ
ค่ะ อืม
บ่อยค่ะบ่อยอยู่เพราะว่าช้างเขาเป็นคนตัวใหญ่ใจน้อยอ่ะขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะอยู่ตอนที่
อืม อ๋อน่าเอ็นดูอะ
เขาอยู่กับควานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเสียงขู่หมอเล็กๆน้อยๆแบบว่าอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยกับเสียงพร้อมอ้อนพ่อควานเขาประมาณนั้น
แต่ใดๆก็ตาม
อื
ค่ะ
อ๋อ
มน่ารักจังเลย
แต่ก็นะหมอโบก็คงจะได้เห็นบรรยากาศเห็นความน่ารักของน้องช้างหลายๆเชือกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่เราประทับใจมากคือทุกครั้งที่หมอโบไปรักษาเนี่ย
อืม
ฟรีใช่ไหมคะ
รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะทุกเคสเลย
โอ้โฮ
แล้วเห็นที่คุณชนะไปถ่ายมาคือน้ำเกลือก็ใช้เป็นลังยาก็ใช้เยอะมากอ่ะแล้วหมอโบได้ทุนทรัพย์มาจากไหนยังไงอ่ะ
ใช่ใช้เป็นลังเลยนะ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช้างจะใช้เยอะมากๆกว่าคนหลายๆเท่าหรือว่าสัตว์อื่นหลายๆเท่าค่ะทุนส่วนหนึ่งอ่ะก็คือจากลูกเพจส่งมาให้ค่ะส่งเป็นยามาให้เพื่อให้หมอรักษาช้างสองก็คือจากการจำหน่ายเสื้อ
ค่ะ
จากการจำหน่ายเสื้อนี่แหละค่ะ
อืม
ก็คือจะเป็นทุนที่มาซื้อยาพวกยาที่ไม่มี FC หรือว่าไม่มีลูกเพจส่งมาให้เราก็จะจัดซื้อหรือว่ายาด่วนยาฉุกเฉินเราก็จะจัดซื้อจากการใช้ทุนจากการจำหน่ายเสื้อเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นใครที่อยากจะสนับสนุนหมอโบเนี่ยสามารถติดต่อซื้อเสื้อ ก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะนำไปช่วยเหลือน้องช้างต่างๆด้วยที่คุณหมอทำการรักษาอยู่เนาะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็ถือว่าได้
ค่ะ
โอ้สุดยอด
สนับสนุนกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะและสำคัญเลยวันนี้หมอโบคือเราถามคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะแจกของรางวัลไง
มา ค่ะ
ค่ะ
ถามไปกับคำถามง่ายๆว่าจุดเริ่มต้นของหมอโบที่ทำให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์จนถึงทุกวันนี้คืออะไรแล้วก็มีคำตอบเนาะมีรักษาช้างคุณแม่ป่วยขายของออนไลน์และตามเทรนด์
ค่ะ
แล้วก็
หมอโบช่วยเฉลยที่คำตอบของคำถามนี้ตอบว่าอย่างไรครับหมอโบครับ
ที่จริงคำตอบเนี้ยถ้าเกิดว่าใครติดตามแรกๆเนี่ยจะทราบเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วล่ะจะมีคนที่ตอบเข้ามากันเยอะในทางที่ อาจจะผิดนิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวขอเฉลยเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
คำตอบก็คือคุณแม่ป่วยค่ะ
เฉลยก็คือ
นี
ขอไข่
่
นี่ <laughs> ส่วน
คุณแม่ป่วยค่
ใครที่ต
ใหญ่ทุกคนจะตอบ
ะ
อบถูกก็มีโอกาส
ว่ารักษาช้างกัน
ค่ะใช่ค่ะก็รอติดตามแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะเดี๋ยวทีมงานจะคัดเลือกนะ
ใช่ไหม
6 โมงเย็นนี้ใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวรอติดตามว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อจากหมอโบไปนะคะ2รางวัลด้วยกันค่ะ
อัปเดตนิดเดียวได้ไหมตอนนี้อาการป่วยของคุณแม่เป็นอย่างไรบ้างแล้วเราดูแลคุณแม่ยังไงบ้างครับหมอโบฮะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ศูนย์ดูแลค่ะเพราะว่าตอนนี้โบกำลังเตรียมบ้านเตรียมห้องพักเตรียมสถานที่ในการรับคุณแม่กลับมาดูแลที่บ้านอยู่ซึ่งเป็นบ้านที่เพิ่งซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ดูแลเลยที่กระบี่ที่เดิมที่โบเคยให้คุณแม่อยู่ตอนที่โบอยู่โรงพยาบาลช้างกระบี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็คือจะมีพยาบาลมีนักกายภาพดูแล
อ่ะ โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็ม้ที่
เป็นกำลังใจให้นะหมอโบนะ
เป็นของเอกชน ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ
เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆ มากๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันนะสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
คุณผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สามารถติดตามช่องทางของหมอโบได้ติดตามหมอโบได้ในทุกๆช่องทางโซเชียลเลยนะคะอย่างที่หมอโบบอกเลยนะพิมพ์คำว่าหมอโบ
ค่ะ
อืม
ก็จะขึ้นได้เลยนะรวมไปถึงติดตามตัวเต็มแบบยาวๆไม่มีคัดเลยใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวอยากให้เข้าไปติดตามกันด้วย
น่ารักเป็นคนที่น่ารักมาก
ใช่ได้ฟังเรื่องราวของผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ว่าหัวใจยิ่งใหญ่ได้ทำเพื่อสังคมได้ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมแบบนี้น่าชื่นชมและเธอเองก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนอีกด้วยชื่นชมมากๆเลยค่ะ
อ่ะ